สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ อี พี ที่ห้าค่ะ สำหรับผลงานแนวทางของงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ข้อมูลในคลิปนี้แอดก็รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังค่ะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคย ช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเลขดับค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ว่าในคลิปนี้แอดรวบรวมของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันกันให้บ้างเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูข้อมูลชุดแต้มล่างของกลุ่มรักกันพารวยกันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาชุดแต้มล่างให้มาค่ะ ก็เข้าไปเนาะในส่วนของแต้มเก้าค่ะ สลากออกห้าสี่รวมกันได้แต้มเก้า ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ แต้มล่างของเขาให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขศูนย์ อันนี้เป็นเลขแต้มนะคะ ส่วนข้อมูลเลขดับของเขาก็อยู่ในช่วงท้ายคลิปเนาะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นผลงานของรามอินทราค่ะ ข้อมูลชุดนี้จะเป็น สิบ หน่วยบนของเขา แนวทางงวดนี้ให้เลขศูนย์ เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ส่วนข้อมูลที่เป็นเลขดับแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นเลขติดล่างของนาคิโน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาห้าตัวค่ะ เลขสี่ก็เข้าไปหลักหน่วยเนาะสลากออกห้าสี่ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่น เลขติดล่างของนาคิโนให้เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ส่วนเลขเด่นของเขาจะเน้นไปที่เลขสี่กับเลขเจ็ดเนาะ ผลงานสถิติในข้อมูลชุดนี้ก็เข้าดีเดินดีติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของแอดกุ้งค่ะ จะเป็นชุดเด่นล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วค่ะ อันนี้ให้มาหกตัวนะคะ ก็เข้าไปอยู่สำหรับเลขสี่กับเลขห้าเนาะ สลากออกห้าสี่ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างของแอดกุ้งค่ะ ให้มาหกตัวเหมือนเดิมจะมีเลขสี่ เลขศูนย์ เลขสาม เลขเจ็ด เลขหก แล้วก็เลขหนึ่ง ส่วนข้อมูลที่เป็นเลขดับของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขแปดทิศพิชิตความจนกันเลยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ เก้าสี่ ข้อมูลชุดบนเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสี่กับเลขห้า เจาะข้อมูลสองตัวจะมี สี่สอง สี่แปด สี่สาม สี่ห้า สี่ศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าเก้า แล้วก็ ห้าหนึ่ง เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแอดตี๋น้อยชุดนี้จะเป็นบนนอนมาของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาห้าตัว เลขสี่ก็เข้าไปนะคะ สลากออกแปดเก้าสี่ค่ะ เลขสี่ไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดบนนอนมาของเขาให้เลขสอง เลขห้า เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขเก้า ส่วนข้อมูลชุดอัศวินเลขค่ะเป็นเด่นบนล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้มาเลขสี่ก็เข้าไปทางข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยเนาะ สลากออกแปดเก้าสี่กับห้าสี่นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาจะให้เลขแปดกับเลขศูนย์ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขดับกันบ้าง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบ ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับเนาะ ชุดแรกจะเป็นดับสิบล่างของอาจารย์เบบี้จัง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหนึ่งมา สลากออกห้าสี่นะคะ หลักสิบออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบล่างของอาจารย์เบบี้จังให้เลขเจ็ด แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นดับหลักร้อยของหญิงลี แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเก้ามา สลากออกแปดเก้าสี่หลักร้อยออกเป็นเลขแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของหญิงลีให้เลขเจ็ด ส่วนต่อมาจะเป็นดับสิบบนของหญิงลี แนวทางงวดที่แล้วให้เลขศูนย์มา สลากออกแปดเก้าสี่นะคะ หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนนะคะ ของหญิงลีให้เลขศูนย์ แอดก็ขอบคุณของหญิงลีด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ชุดดับของบ้านนี้มีรักกันบ้างนะคะ ชุดนี้จะเป็นดับสิบบนสูตรรวงข้าว แนวทางงวดที่แล้วให้เลขศูนย์กับเลขหกมา สลากออกแปดเก้าสี่หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนของบ้านนี้มีรักให้เลขหนึ่งกับเลขห้า ส่วนต่อมาจะเป็นดับสิบบนของบ้านนี้มีรักสูตรน้องอ่างแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มา สลากออกแปดเก้าสี่หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนสูตรน้องอ่างให้เลขสอง ชุดต่อมาจะเป็นสูตรใบดำ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมา สลากออกแปดเก้าสี่หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ดับสิบบนสูตรใบดำให้เลขสาม ต่อมาจะเป็นดับสิบบนสูตรปลาข้อ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขห้ามา สลากออกแปดเก้าสี่หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับสิบบนสูตรปลาข้อของเขาให้เลขเก้า ชุดต่อมาจะเป็นดับสิบบนค่ะสูตรปูนา แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสี่มา สลากออกแปดเก้าสี่นะคะ หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนสูตรปูนาให้เลขแปด ชุดต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนค่ะของบ้านนี้มีรัก แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเก้ามา สลากออกแปดเก้าสี่หลักหน่วยออกเป็นเลขสี่ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนนะคะของบ้านนี้มีรักให้เลขหก ชุดต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนค่ะสูตรน้องอ่าง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเก้ามา สลากออกแปดเก้าสี่นะคะ หลักหน่วยออกเป็นเลขสี่ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนค่ะสูตรน้องอ่างให้เลขสี่ เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างของกลุ่มรักกันพารวย แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมา สลากออกห้าสี่ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ดับล่างของกลุ่มรักกันพารวยให้เลขเจ็ด ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นชุดดับแต้มล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออกห้าสี่รวมกันได้แต้มเก้านะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดดับแต้มล่างของเขาจะให้แต้มสามแต้มเจ็ดแล้วก็แต้มเก้าเรามาดูตัวเจาะแต้มสามกันก่อนจะมีศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด หก ส่วนแต้มเจ็ดนะคะจะมีศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า สาม สี่ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สี่ สาม เก้า แปด ตัวเจาะแต้มเก้าจะมีศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม ห้า สี่ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะเลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพลแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสองมาสลากออกห้าสี่ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้เลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพลให้เลขสามแอดก็ขอบคุณของแอดชนะพลด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของแอดเกแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขเก้าส่วนดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลขหนึ่งนะคะงวดที่แล้วแอดไม่เจอผลงานเลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับหลักสิบนะคะของภาพพื้นหลังสีแดงแนวทางงวดที่แล้วให้เลขแปดมาสลากออกแปดเก้าสี่หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะดับหลักสิบของภาพพื้นหลังสีแดงให้ตัวเดิมคือเลขแปดเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ